สวัสดีครับ จากเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้เราจะ พามาดูกระจับไซส์ M นะครับ ก็คือไซส์กลางๆนะครับ อายุประมาณ2 เดือนกว่าๆแล้วด้านหน้านี้ ขออนุญาตหยิบ นี่เราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไซส์ M ต้นจะใหญ่นะครับ ใหญ่ประมาณนี้ อันนี้เทียบกับฝ่ามือให้ดูนะ ประมาณ 1 2 3 ประมาณ 3 ฝ่ามือได้นะครับ ลักษณะภายนอกก็ มีขนาดใบที่ใหญ่นะครับ ใบที่ใหญ่ สีจะออกสีเขียวนะครับ เขียวเข้ม ดูด้านใต้หน่อยใต้นี้กัน ตัว ก้านจะยาวนะครับ แล้วก็ ตรงกลางๆก้านเนี่ยจะมีลักษณะเป็นพองน้ำนะครับ คล้ายๆกับผักป่องนะ แล้วก็ ช่วงลำต้นจะมีลักษณะที่ใหญ่นะเนี่ยเกือบเท่านิ้วก้อยเลย ใกล้ๆน่าจะเห็น แล้วก็มีรากฝอยเหมือนเดิมครับ รากฝอย ยาวประมาณ 2 นิ้วถึง 3 นิ้วนะครับ มีความ ดกมากๆ รากฝอยตัวนี้จะมีหน้าที่ในการเก็บเกี่ยวสารอาหารในน้ำนะครับ ส่วนข้างล่างเนี้ย ข้างล่างรากฝอยก็จะไป ทิ่มอยู่กับดินนะครับ ก็ ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ เหมือนต้นไม้ทั่วไปครับ คอยดูดสารอาหารจากดิน ขึ้นมาเลี้ยงลำต้นและใบ ต้นนี้มีไหลออกมาแล้วนะครับ ไหลเนี่ย ไหลคือต้นพันธุ์กระจับนะครับ มีมา1ไหล 2 ไหล 3 ไหลเองนะครับ ไหลที่ออกจากธรรมชาตินะครับ จะมีระยะเวลาออก ที่ช้านะครับ ต้นนี้แค่ 3-4 ไหลเอง แล้วก็ ต้นนี้ยังไม่มีดอกนะครับ ยังไม่ติดดอก เดี๋ยวเราจะฉีดฮอร์โมนนะครับ ฉีดฮอร์โมนเพื่อเร่ง ให้ต้นกระจับเนี่ยออกดอก ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพามาดูกระจับ ไซส์ L ไซส์ L นะครับ ก็คือเป็นไซส์ที่ โตแล้วนะครับ มีฝักเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ